ผมขอต่อนะฮะคราวนี้ผมมองในในสายตาผมนะฮะ
ฮะ
พรรคร่วมเนี่ย ผมว่าบางส่วนเขาอยากอยู่ใน safe zone หมายว่า รัฐบาลเดิมเลือกคุณชัยเกษมแล้วเขาก็ได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลต่อไป จนกว่าจะยุบสภาเมื่อไหร่เขาก็ได้รักษาการอันนี้ในสายตาของพรรคร่วม
ครับ
ซึ่งจะเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายในการเลือกนายกครั้งนี้อยู่ที่เสียงพรรคร่วมรัฐบาล
อืม
อันนี้นะฮะผมก็เลยมองวิเคราะห์ว่าเพื่อไทยจะเดินเกมนี้
ครับ
แล้วเขาก็ต้องซื้องูเห่าเต็มที่
ครับแต่
ส่วนที่บางคนมีการพูดว่าเพื่อไทยจะต้องเป็นรัฐบาลประคับประคองเนี่ยถ้าเขาชนะนะฮะเขาไม่ประคองเขาเดินสุดทางเขาอะ
ครับ ก็สุดทาง
ถ้าไปไม่รอดถึงยุบสภาคราวนี้มาวิเคราะห์
ต้อง ต้องปรับครม.ไหมฮะ
เอ่อปรับต้องปรับครม.อยู่แล้ว
เพราะ นายกแล้วก็มานายกใหม่เจอวิกฤตแน่นอนวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตศรัทธาประชาชนไม่เอาแล้วครม.ไม่ปรับการต่อรองเก้าอี้รอบใหม่มันจะมีเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าเพราะว่าเสียงมันปริ่มน้ำเหลือเกินทุกเสียงมันมีค่าหมด
ใช่ถูก ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
อ่า
แต่คราวนี้ในในประเด็นทางสองทางฝ่ายค้าน
ครับ
ผมว่าครั้งนี้ก็คุณอนุทินสู้เต็มที่
อืม
แล้วในในความคิดผมนะฮะมีโอกาสนะครับ ที่ผมว่ามีโอกาสเพราะอะไรเพราะว่าคนที่จะอยู่เบื้องหลังในการจัดตั้งครั้งนี้เนี่ยคือคุณเนวิน ซึ่งมีประสบการณ์มาแล้ว
อืมเอาทีมงานเอาคะแนนขึ้นอีกที
นะฮะ
ครับ
ฝ่ายค้านเนี่ยมีอยู่เท่านี้จะไปมีโอกาสในการจัดตั้งได้อย่างไร
ครับ เอ่อผมคิดอย่างนี้นะฮะที่สำคัญที่ที่สุดก็คือเสียงของพรรคประชาชนแม้ว่าพรรคประชาชนก็ได้ออกข่าวมาชัดเจนแล้วใช่ไหมฮะว่ายินดีที่สนับสนุนคุณอนุทินแต่ต้องยุบสภา เพื่อเอ่อเมื่อเมื่อแก้รัฐธรรมนูญ
ต้องแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็ยุบสภาอ่า
แล้วก็ยุบสภา ซึ่งผมคิดว่าคุณคุณอนุทินกับภูมิใจจะตกลงครับ
ครับ
สาเหตุที่ตกลง การแก้รัฐธรรมนูญนี้ไม่ใช่เสร็จในสามเดือนนะฮะ ผมคิดว่าจะยุบสภาได้เนี่ยปลายปีเจ็ดเก้าครับอย่างเร็วที่สุด
เฮ้ยหกเก้าหกเก้า
เออหกเก้าอย่างเร็วสุดก็หกเก้าเพราะฉะนั้นผมคิดว่าภูมิใจไทยจะจะจะตกลงแล้วก็ประเด็นที่ว่า
เก้า
เอ่อมีความไม่เสถียรภาพในเมื่อพรรคประชาชน ไม่ได้เข้าร่วมในครม.แต่ยกมือให้อนุทินเป็นนายกข้อข้อตกลงผมยังเชื่อว่าพรรคสีส้มเนี่ยเขาจะมี มีความเป็นลูกผู้ชายขั้นหนึ่ง ซึ่งต้องมีการตกลงกรอบว่ากฎหมายอะไรที่จะผ่านกฎกฎหมายอะไรที่จะไม่ผ่าน
ครับ
แล้วที่สำคัญผมว่าผมเดานะคุณอนุทินต้องประกาศจุดยืนชัดเจนแล้วว่าเป็นนายกครั้งนี้แต่เป็นนายกเพื่อทำอะไร แก้เศรษฐกิจยังไง
อืม
จัดการเขมรยังไงแก้รัฐธรรมนูญยังไง
อืม
แล้วก็จะยุบสภาหลังจากทุกอย่างเสร็จ
คือต้องเอาให้ชัดคือเป็นไทม์ไลน์วางไว้เลย
วาง
นะ
ก็อาจจะไม่ทำอะไรที่ตายตัวเพราะว่าแก้รัฐธรรมนูญนี่มันบังคับเวลาไม่ได้
ฮะ
พอประกาศทำอะไรอย่างนี้พรรคประชาชนเขาก็จะต้องยอมรับ
อืม
แล้วที่สำคัญอย่างเงี้ย จุดตัดสินก็อยู่ที่พรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้
ครับ
ครับ
ถ้าผมเป็นพรรคร่วมรัฐบาลผมต้องคิดนะ
ครับ
ถ้าผมอยู่สนับสนุนคุณชัยเกษมต่อเนี่ย
ครับ
ผมเป็นพรรคแนวร่วมของเขมรหรือเปล่า
ครับแต่แต่อย่าง
อืม
เวลาหาเสียงคราวหน้าเลยนะจะมีปัญหา
นี้ครับ แต่อย่างนี้ครับ
ว่าไงครับ
ขอขอขอ
อืมเข้าใจเข้าใจคุณหมอ
แต่ว่าถ้ามาอยู่เดี๋ยวนะ
ขอขออนุญาตขออนุญาตแทรกแทรกแทรก
ผมขอนิดนึง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
คุณหมอก่อน ว่า
ขอเน้นให้จบอีกสั้นๆเลยฮะคือถ้าสมมุติว่าพรรค
ครับ
พรรคร่วมรัฐบาลเข้ามาร่วมกับพรรคภูมิใจไทยที่แน่ๆนะฮะได้รัฐมนตรีเพิ่มทุกพรรคครับ
อืม
เพราะว่าพรรคพรรคพรรคประชาชน ไม่เข้ามาแข่งไม่เข้ามาเป็นรัฐมนตรี
คือยกมือให้แต่ไม่ปรารถนาดำรงตำแหน่งเพราะฉะนั้นเสียงของเขาอ่ะก็จะไม่มาหารกับเก้าอี้รัฐมนตรีพรรคร่วมรัฐบาลถ้าข้ามฟากมา
ใช่ ใช่ ถูกต้อง ใช่
ก็จะได้เก้าอี้รัฐมนตรีเพิ่ม
ใช่
แต่ถ้าอยู่ที่เดิมก็อาจจะต้องเจอกับคำถามว่าเฮ้ยคุณเป็นแนวร่วมกับพรรคที่เอาใจช่วยเขมรหรือเปล่า
ใช่ครับคือทางทางการเมืองจะเกิดปัญหาในการเลือกตั้งครั้งหน้า
อ้าว ฮะ อ่านะอ่ะ
อ่าผมก็สรุปอย่างนี้ฮะในความเห็นผม
อ่าเชิญครับเชิญ
คือผมอาจจะเห็นต่างจาก
ครับ
ตัวท่านนะครับว่า ในท่านรู้จัก การ ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้คุณเศรษฐาตกเก้าอี้แล้วคุณแพทองธารเข้ามาเนี่ยผมว่าเพื่อไทยได้บทเรียน ได้บทเรียนยังไงถ้าท่านดูนะครับว่าตัวแปรครั้งนี้มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่าง ไทยกับกัมพูชาแล้วในขณะเดียวกันมีตัวแปรแทรกซ้อนก็คือในเรื่องของม็อบที่มาเรียกร้องเนี่ย ถ้ายังเพื่อถ้านายกรัฐมนตรีที่มาจากแกนของพรรคเพื่อไทยอยู่เนี่ยมันจะมีปัญหาที่โดยม็อบไม่จบแน่แล้วเชื่อว่าสถานการณ์ ไทยกัมพูชายังปะทุตลอดผมว่าเรื่องนี้ คุณ แกนนำของเพื่อไทยคงมีธงอยู่แล้วว่าจะดันใครขึ้นมาเป็นนายกนะครับเพียงแต่ว่า อาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีพรรคร่วมผมเชื่อว่าในในในฝ่ายรัฐบาลเขายังมีเสถียรภาพเพียงแต่ว่าถ้าเอานายกไปให้กับพรรคการเมืองอื่นเป็นลักษณะต่างตอบแทนเนี่ย ผมดูได้เลยว่าเรื่องนี้อยู่ที่ว่าตัวท่านจะมาหรือเปล่าก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับถ้าท่านมาในช่องทางของพรรคการเมืองเนี่ย ท่านยอมจะลาออกจากองคมนตรีแล้วมาเป็นนายกไหมแต่ถ้าท่านบอกว่าถ้าท่านจะเข้าตามมาตราห้าวรรคสองอย่างเงี้ยผมว่าตรงนี้ปิดประตูตายได้เลยเพราะว่าในในเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญมาตราแปดสิบแปดก็ดีห้าเอ่อสองเอ่อมาตราหนึ่งห้าแปดวรรคสองและหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าวรรคหนึ่งเนี่ยเขายังมีอยู่ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรามองดูในมิติของฝ่ายค้านเนี่ยผมอาจจะมองต่างจากตัวตัวท่านนะครับว่า
ครับ
ในฝ่ายค้านเนี่ยถ้าดูจากการรวมเสียงเนี่ยผมว่าเสียงยังไม่พอเสียงยังไม่พอแม้คุณอนุทินดูแล้วว่า จะสู้นะจะรวมพลังกับบ้านป่ารอยต่อเนี่ยสาระสำคัญมันอยู่พรรคขนาดกลางพรรคขนาดกลางรวมไทยทั้งชาติก็แบ่งเป็นสิบแปดกับสิบแปดไม่รู้จะไปอยู่ฝ่ายไหนสองพรรคกล้าธรรมซึ่งเป็นฐานกับให้กับพรรคเพื่อไทยอย่างเนี้ยนะครับหรือพรรค
ครับ ยี่สิบห้าเสียง
ชาติไทยพัฒนาอย่างเงี้ย
ครับ
คืออย่าลืมว่ากลุ่มเหล่านี้เขามีการพูดคุยกันมาก่อนแล้วผมเชื่อว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ย เขาน่าจะระบุมาแล้วเพียงแต่ว่าจบแล้ววันนี้ไม่ต้องไปรอสองสามวันนั่นแหละ
คือเขาคุยกันรู้เรื่องแล้วได้
เอาฟัน
จบแล้ว
ตัวแล้ว
ธงเลยดรณัฐฟันธงเลยเอาฟันธงเลย
ผมว่า ผมว่าน่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์
อ่ะแค่นั้นแหละครับอ่าเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่า
โอชาครับ
เกมการจัดตั้งรัฐบาล จะเดินหน้ายังไงแต่ผมมีคำถามอย่างนี้นะถ้าเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใครเป็นคนเดินเกมครับ
คุณทักษิณครับ
คุณผู้ชมฟังให้ดีนะ <laughs> การเมืองไทยออกได้ทุกหน้าดร.ณัฐฟันธงว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคนเดินเกมจัดตั้งรัฐบาล
เหตุผลที่
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับจะชื่อทักษิณชินวัตรคุณหมอครับ
ครับ
ใครจะเดินเกมจัดตั้งรัฐบาลครับ
หมายหมายถึงของฝ่ายของฝ่ายเพื่อไทย
เอาเอาเอาตามความ
ขอ
ตามแนว
คิดคุณหมอเลย
นายกขอนายกคนใหม่เนี่ยฮะ
คือ ถ้า ถ้าเป็นความคิดผมนะผมคิดว่าคุณเนวินจะเป็นคนจัดตั้งรัฐบาลเป็นหลัก ครั้งนี้ แต่ถ้า
ฟันธง
ผมฟันธงว่าคุณเนวินเป็นคนเดินเกมเป็นหลัก
นายกคือ
ถ้านายกก็คืออนุทิน
อ่า
คุณอนุทิน
ผมผมผมอาจจะ
นี่มันต้องมันต้องให้ชัด
อ้าวนี่
ผม
ตรงนี้
ความเห็น
ผมอย่างนี้ครับ
ก่อน
นี่คือความเห็น
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอ
ของทั้งสองฝั่ง
ขอขออนุญาตขอ
ทั้งสองฝ่าย
อ่า
อนุญาต
ไม่ไม่ไม่มันต้อง
อ่า
ขออนุญาต
ให้ชัดตรงนี้ก่อนอ่าอ่า
ครับ ขอขออนุญาตนิดนึง
อ่า
ถ้าเราดูย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ย
ฮะ
มันจบแล้วครับนายเนี่ยเอามาใช้ในบริบทนี้ไม่ได้เพราะว่าคุณทักษิณยังอยู่ในประเทศไทย ยังอยู่ในประเทศไทยแต่ปรากฏว่าในปีห้าหนึ่งเนี่ยที่บอกแถลงแยกออกมาเนี่ยเป็นลักษณะงูเห่าเนี่ยปีห้าหนึ่งเห็นเป็นตัวอย่างใช่ไหมที่ว่าคุณเนวินจะจัดเนี่ยแต่ผมว่าวันนี้คุณทักษิณยังอยู่ในประเทศเนี่ยการแย่งชิงและการรวบรวมเสียงเนี่ยรวมเสียงข้างมากเนี่ยผมว่ายังมีเสถียรภาพอยู่ฝ่ายรัฐบาลอยู่เพียง
อ่าไม่เป็นไร
อ่า
แต่ว่า
ครับคือคือ
ไม่เป็นไรฮะ
การนำเสนอ
คือต่างคนต่างมีความเห็นอ่าต่างคนต่างมีความเห็นว่าทางนี้เขาก็มั่นใจว่า
ความเห็นเห็นต่างกันได้อ่า ครับ
คิดว่าคุณเนวินจะเดินเกมจนกระทั่งแบ่งพรรคร่วมเก่าไปได้เป็นคุณอนุทินทางนู้นมั่นใจว่าณวินาทีนี้
อืม
ทักษิณชินวัตรยังคงอยู่ในประเทศและถือดุลการเมืองเหนือกว่าทุกคน
อืม
แต่จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน่าสนใจนะน่าสนใจนะเออเออเออพี่หนุ่มว่าไง
ผม
เราฟังแล้วเราก็เราก็ต้อง
<laughs> ขออนุญาตฟังนะฮะมัน
<laughs> ขออนุญาตฟังผู้รู้สองคนดีกว่า
มันออกได้หมดเพราะว่าเราไม่รู้ว่า
แต่แต่แต่ต้องบอกนะตัวท่านตัวท่าน
พรรค พรรคขนาดกลางเนี่ยเขาคุยกันในแล้วตัวท่าน
ตัว ตัวท่านต้องเข้าสู่กระบวนการพรรคต้องลาออกนะเงื่อนไขต้องท่านต้องลาออกจากองคมนตรีแล้วมาเป็น
อ๋ออ่าถ้าสมมุติท่านไม่ลาออก
ท่านไม่ลาออกก็จบข่าว
ไม่ได้ต้องลาออกอยู่แล้ว
จบข่าว
ไม่ถ้าท่านไม่คือท่านไม่ลาออกก็คือท่านไม่ไม่เดินเกมที่จะต้องมาเล่นการเมือง
ใช่
ถูกต้องครับ
ท่านก็ขอปฏิบัติหน้าที่ของท่านเหมือนเดิม
ก็ถ้าถ้าถ้าไม่ลาออกหวยจะตกที่คุณชัยเกษม
อื
ครับ
ม ตอนนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนะฮะทุกอย่างก็เตรียมพร้อมรอท่านอดีตนายกนะฮะลงมาเพื่อที่จะ แถลงพูดคุยกับสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการ
มีโพเดียมแล้วมีโพเดียมแล้ว
ตอนล่างมีโพเดียมรอแล้วนะฮะ
อืม
ส่วนพรรคภูมิใจไทยตอนนี้ก็รอในส่วนของทาง คุณอนุทินจะเดินทางมาที่พรรคแล้วก็คงจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับกระบวนการหลังจากนี้นะฮะจะใช้เวลากี่วันถึงจะได้นายกรัฐมนตรีในโปรเซสของสภาครับพี่หมอหรือว่า ดร.ณัฐครับ
คืออย่างนี้ ในการในการจัดตั้งรัฐบาลเราเห็นจากการฟอร์มทีมหลังจากการเลือกตั้งปีหกหกเห็นไหมฮะใช้เวลานานมาก
ครับ ครับ ครับ
แต่กรณีที่เปลี่ยนเปลี่ยนมากลางศึกอย่างนี้จะใช้เวลาเร็วผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าธงเขามีแล้ววันนี้
ครับ อืมต้องเร็ว วันนี้วันศุกร์
เพียงแต่ว่า เดี๋ยวท่านลองดูนะไม่เกินสามวันจากนี้ท่านจะเห็นนายมีการปล่อยข่าวว่าจากคนนั้นคนนี้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายพรรคการเมืองจะต้องมีมติพรรค นะครับโดยที่อาจจะจับมือร่วมกันที่เราเห็นเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้มติพรรค
ครับ
กรณีของคุณแพทองธารเห็นไหมตอนนั้นปล่อยกระแสว่าเป็นของคุณชัยเกษมสุดท้ายแล้วมติพรรคไปเคาะคุณแพทองธาร
ครับ ทีมงาน ทีมงานแจ้งเข้ามาล่าสุดเมื่อสักครู่นะครับมติของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหกต่อสามครับ
ครับ หกต่อ
หกต่อสาม
หกต่อสามนะครับเดี๋ยวท่านไหนอย่างไรเดี๋ยวจะได้เติมข้อมูลมาให้
ครับ
ก็คือตอนนี้คาดว่าน่าจะสัปดาห์หน้าไม่เกินวันพุธนี่น่าจะเห็นรูปเห็นร่างหมดแล้วเห็นนายกเห็นเอ่อเราเห็นกระทรวงเละวิ่งกระทรวงกระทรวงอะไรกันเคลียร์เสร็จสับเลยไหม
ครับ ไม่เกินสามวัน
เอ่อ
ไม่เกินสามวัน
คือ
ครับ
อ่ะพี่หมอว่าไงฮะ
อย่างนี้นะ โดยโดยขั้นตอนเนี่ย
ครับ
ขั้นตอนคือจะต้องมีการเปิดประชุมสภาเพื่อเลือกนายกคนใหม่อันนี้จะเร็ว
ครับ ครับ
ผมคิดว่าอาจจะสามวันหรือห้าวันเนี่ย
ก็น่าจะวันพุธไหม
ก็ก็น่าจะเร็ว
ครับ
ผมผมผม
คือเขาคงจะเร็วที่สุดแต่หลังจากเลือกนายกเสร็จเนี่ยขั้นตอนการฟอร์มครม.เนี่ยอาจจะหลายวันครับเป็นไปตาม
ผมว่า
process ต้องมีการเจรจาตกลงในรายละเอียดปรับอะไรกันตรวจสอบคุณสมบัติเพราะพลาดไม่ได้
ครับ
อันนี้อาจจะเป็นเดือนกว่าจะได้ครม.ชุดใหม่ออกมา กว่าจะ
ตัวแปรอยู่ที่ใครจะเป็นนายกนะฮะเพราะมันหมายถึงขั้วฝั่งไหนฝั่งไหนเลยนะ
ขึ้นขึ้นทูลเกล้า ตัวแปรตัดสินว่าใครเป็นนายกเนี่ยไม่กี่วันมีคำตอบไม่กี่วัน
คือให้ดูจากกรณีคุณเศรษฐา
ครับ
ครับ
ก็อย่างที่บอกคุณเศรษฐาตกเก้าอี้วันที่สิบสี่
ครับ
สิบสี่สิงหา
วันที่สิบหกได้นายกใหม่
อ่า
วันที่สิบเก้าโปรดเกล้าเลย
ครับ
ครับ
ก็ใช้เวลาแค่ห้าวันแต่หลังจากนั้นน่ะคุณผู้ชม
ครับ
อย่างที่คุณหมอระวีอดีตสสว่าเป็นนายกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเลือกรายชื่อที่มาเป็นครม.ครม.ของคุณแพทองธารนี่นานมากนะจำได้ไหม
ครับ
ชักเข้าชักออกชักเข้าชักออกใช้เวลา
ก็ตรวจสอบคุณสมบัติด้วย
อ่าถูกต้อง
คือคือ
อ่า
ให้ดูตามนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
คือคือคือที่เป็นอย่างนี้เนี่ยเนื่องจากกลไกรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
นะครับต้องจะต้องมีหัวก่อนในหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวรรคหนึ่งเนี่ยบอกว่าเมื่อมีนายกแล้วเนี่ยนายกจะต้องแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีไม่เกินสามสิบห้าคนใช่ไหมฮะคือ
อันนี้น่าจะเป็นรัฐธรรมนูญทุกฉบับเลยมั้งน่าจะเป็นอย่างนี้
คืออันนั้น อย่างนี้
ใช่ครับ
ทุกฉบับเลยอืม
ร้อยคือคืออย่างนี้หลักการของมันเป็นอย่างนี้เพียงแต่ว่ากระบวนการที่ที่ที่คุณหมอบอกว่าเอ่อจะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติอันนี้อาจจะใช้เวลาในการฟอร์มทีมครับครับ
ฮะ ครับครับนะครับอ่ะ
ตอนนี้เหมือนจะมีบุคคลเข้ามาที่พรรคเดี๋ยวรอดูนะฮะจะได้ติดตามกันเดี๋ยวพักสักครู่เดียว
ครับ